สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุโขทัยค่ะ จะมีเป็นอิคิรุหมูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นแยมโรเบดอนะคะ นี่นะสองชิ้นสองสีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบุรีนะคะ เป็นแบบขนมปังโรยงานะคะ นี่นะสองชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากลพบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบสติกเกอร์แมวนะคะ สีเหลืองนะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ เยลลี่หมีหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเป็นที่ติดดินสอนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงใหม่นะคะ ก็จะสั่งไปเป็นแบบกระดาษโน้ตนะคะ ลายต่างๆนะ นี่นะคะทั้งหมดหกลายนะคะหกชิ้นหกลายค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งห้าคนมากๆเลยนะคะ